นี่เราใส่หัวอาหารแล้วเราก็จะเอาลงไปโยนนะคะทุกคน นี่ หาทางลงก่อน เอาไม้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 จับ จับลงมา <laughs> ปุ่มลงตาม นี่น้ำลดเยอะแล้วนะคะ นี่เราจะทำการโยน แล้วนี่ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาลุ้นดูนะคะทุกคน นี่ เราโยนไว้แบบนี้แล้วเราก็เอาไม้ปัก ปักแล้วเราก็มัดเชือกเพื่อง่ายต่อการหาเนาะ ง่ายต่อการที่เราเวลาเราเก็บเนี่ย มัดแบบนี้ โอ้ย จะโยนลงทำไมลูก ไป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  น้ำลดเยอะแล้วค่ะ มาลุ้นดูนะคะ มาลุ้นดูตอนเย็น เดี๋ยวเราจะพามาลุ้นตอนเย็นนะคะ นี่ เราก็ขึ้น <laughs> มีลูกสาวด้วยก็จะช้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะ โยนต่อเลยค่ะ อุ้ย เดี๋ยวเอาไม้ก่อนลูก เดี๋ยวเอาไม้ก่อน ไม้ไว้ปัก ไม่มีไม้ไม่ได้นะ หายาก หาเวลาเราจะขน จะกู้ขึ้นมันยาก ค่อยๆลงนะ จะตกน้ำ ค่อยๆ มา มาเร็ว มา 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 มาเร็ว มานี่ มานี่ มาฝั่งนี้ เนี่ย เราจะโยนตรงนี้นะ เราจะโยนตรงนี้นะทุกคน นี่ เราโยนตรงนี้แหละค่ะ ก็เอาไม้ปักลง มัด ทีนี้มัด นี่ แล้วก็มัด ไป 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 นี่ เสร็จแล้วค่ะ ไป วันนี้เราดัก 16 อันนะคะ 16 อัน ลุ้นตอนเย็นว่าเราจะได้เยอะหรือเปล่า ต้องรอลุ้นตอนเย็นนะคะ ตอนนี้กำลังดัก คนช่วยก็ช่วย นี่ เฮ้ย ไป ไปต่อกันเลยค่ะ เหลืออีกเยอะ ค่อยๆลงมานะ ค่อยลงมานะ น้ำไหล ค่อยๆนะ เร็ว มาเร็ว จะช้าหน่อยเนาะ มีลูกเล็กด้วย <laughs> ยืน ยืนนี่ ยืนนี่ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวแม่จะโยน เอา อย่าเหยียบสิ น้องก็จะจมลงไปเอง อย่าไปเล่นลูก อย่าไปเล่น น้ำเดินนะวันเนี้ย น้ำเดิน น้ำแรง มัด อุ๊ย เหลืออีกเยอะอยู่นะคะนี่ ยังไม่หมดเลย นี่ เหลืออีกเยอะอยู่ค่ะ อุ้ย เนี่ย นี่ อันนู้นเขาสูบน้ำเข้านา ตกเด้อ ตกเด้อ ไม่ต้องไปตามแม่นะ ตกนะ ตกนะ น้ำเริ่มลดเยอะแล้ว ก็น่าจะถูกแล้วเนาะ ค่อยๆ นะ ค่อยๆ นะ ค่อยๆ นะ ถ้าจะลงค่อยๆ มานะ เยอะ โยนใหม่ โยนใหม่ มันติดมือ เอ้ย ลุ้น ลุ้น ลุ้นตอนเย็น ลุ้นตอนเย็น ลุ้นตอนเย็นนะคะ หาไม้ หาไม้ปักหลักก่อน ตกแม่ ตก ตก อย่าโยนขยะลง ไปแม่ ไป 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 ขึ้น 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 ไป ขึ้น พอละ นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมากู้ตอนเย็น ไป ขึ้นข้างบนค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอตัวไปดักต่อก่อนค่ะ เดี๋ยวอัปเดตค่ะ